วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเอกสารที่เรียกได้ว่าสำคัญที่สุดฉบับหนึ่งของประเทศเลยนะครับ นั่นก็คือรัฐธรรมนูญ เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้ง่ายขึ้นนะครับ ลองนึกภาพตามกันดู ว่าถ้าประเทศคือเกมกระดานขนาดใหญ่ยักษ์ที่มีผู้เล่นเป็นล้านล้านคน รัฐธรรมนูญก็เปรียบเหมือนสมุดกฎกติกาขั้นสูงสุดของเกมนี้นี่แหละครับ ที่เป็นตัววางรากฐานและว่าจะปกครองประเทศกันอย่างไร แต่เอ๊ะ เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้เจ้าสมุดกฎเล่มเนี้ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรกันแน่ เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องกติกาในยุคปัจจุบันเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปดูวิวัฒนาการของมันกันก่อน เพราะว่าสมุดกติกาเล่มนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันคือผลลัพธ์ของการเดินทางที่ยาวนานหลายศตวรรษ จากจุดที่อำนาจทั้งหมดเคยอยู่ในมือคนคนเดียว สู่การเป็นเจตจำนงของคนทั้งชาติ
ลองดูเส้นทางการเดินทางของมันสิครับ น่าสนใจมากเลยนะ จากสมัยก่อนนู้นเลยที่กฎทุกอย่างขึ้นอยู่กับใจของผู้ปกครองคนเดียว จนกระทั่งมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญ อย่างแมกนาคาตาในปี พันสองร้อยสิบห้า ที่เริ่มจำกัดอำนาจกษัตริย์เป็นครั้งแรก จากนั้นเป็นต้นมาประชาชนก็เริ่มลุกขึ้นมาเขียนกติกาของตัวเอง แล้วไอเดียนี้ก็แพร่ไปทั่วโลกเลยครับ จนทุกวันนี้เรามีแม้กระทั่งกติการะหว่างประเทศด้วยซ้ำ พอเราเห็นภาพวิวัฒนาการแบบนี้แล้วมันก็เลยเกิดคำถามที่สำคัญมากๆตามมาเลยครับว่า แล้วตกลงใครกันแน่ที่เป็นคนเขียนกติกา ใครคือคนที่มีอำนาจสูงสุดในการสร้างสมุดกฎเล่มนี้ขึ้นมา ถ้าเราไปดูในประวัติศาสตร์นะครับ จะเห็นว่าเส้นทางที่มาของรัฐธรรมนูญเนี่ยหลักๆ ก็มีอยู่ไม่กี่แบบ แบบแรกเลยคือ กษัตริย์เป็นผู้พระราชทานให้ ซึ่งหลายครั้งก็เพื่อลดแรงกดดัน หรือป้องกันการปฏิวัติ อีกแบบหนึ่งก็มาจากปฏิวัติหรือรัฐประหารเลย คือพอฝ่ายที่ชนะขึ้นมามีอำนาจก็ตั้งกฎหมายซะเลย และแบบสุดท้ายซึ่งเป็นแบบที่สำคัญมากในยุคใหม่ ก็คือประชาชนเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง โดยการเลือกตัวแทนเข้าไปร่างรัฐธรรมนูญให้นั่นเองครับ อ่า ตรงนี้มีประเด็นที่น่าสนใจและสำคัญมาก ๆ ที่ต้องแยกให้ออกนะครับ มันคือเรื่องของอำนาจ สอง แบบ แบบแรกคืออำนาจจัดให้มี อันนี้คืออำนาจสูงสุดจริง ๆ เป็นคนที่เป็นต้นกำเนิดเลยว่าจะต้องมีรัฐธรรมนูญนะ ซึ่งอาจจะเป็นประชาชนหรือคณะปฏิวัติก็ได้ ส่วนแบบที่ สอง คืออำนาจจัดทำ อันนี้คือทีมงานที่ลงมือเขียนจริง ๆ เป็นคนที่ได้รับมอบหมายให้ไปร่างตัวบทกฎหมายออกมา พูดง่าย ๆ ก็คือ คนหนึ่งเป็นเจ้าของโปรเจกต์ อีกคนเป็นทีมสถาปนิกที่ลงมือเขียนแบบนั่นแหละครับ เอาล่ะ พอรู้แล้วว่าใครเขียนมาจากไหน ทีนี้เราลองมาเปิดดูข้างในสมุดกติกาเล่มนี้กันดีกว่าครับ ว่าปกติแล้วเนี่ยข้างในมันมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้าง หลักๆ แล้วนะครับรัฐธรรมนูญก็จะบอกภาพรวมทั้งหมดของประเทศเลย ตั้งแต่รูปแบบของรัฐจะเป็นยังไง ใครเป็นประมุขแล้วก็จะพูดถึงเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับทุกคนเลยก็คือสิทธิและเสรีภาพของประชาชน จากนั้นก็จะแบ่งอำนาจการปกครองออกเป็น สาม ฝ่ายชัดเจน คือฝ่ายนิติบัญญัติ หรือรัฐสภา ฝ่ายบริหารหรือรัฐบาล และฝ่ายตุลาการหรือศาล และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมันต้องบอกด้วยว่าจะแก้ไขตัวเองได้ยังไง แต่ต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันให้มาแค่โครงสร้างหลักๆ เหมือนเป็นพิมพ์เขียวของบ้าน มันไม่ได้ลงรายละเอียดทุกอย่างหรอกครับ ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยจะไปอยู่ในสิ่งที่เรียกว่ากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ ซึ่งเปรียบเหมือนคู่มือการใช้งาน หรือคำแนะนำอย่างละเอียดสำหรับแต่ละส่วนของบ้านนั่นเอง แล้วทีนี้กฎกติกาที่เขียนมาแล้ว มันจะอยู่แบบนั้นไปตลอดเลยหรือเปล่า แน่นอนว่าไม่ครับ เพราะโลกมันเปลี่ยนสังคมก็เปลี่ยนไป แล้วถ้ากติกาเดิมมันเก่าไปใช้ไม่ได้แล้วล่ะ นี่แหละครับคือประเด็นต่อไปที่เราจะคุยกัน คือเรื่องของการแก้ หรือแม้กระทั่งการยกเลิกกติกาเดิมทิ้งไปเลย การเปลี่ยนแปลงกติกานี่มีอยู่ สอง ระดับนะครับ ที่ต้องบอกว่าต่างกันคนละเรื่องเลย อย่างแรกคือการแก้ไข อันนี้ก็เหมือนเราเปิดหนังสือเล่มเดิม แล้วก็แก้คำผิด เพิ่มเนื้อหาหรือลบบางย่อหน้าออกไป แต่โครงหลักๆ ยังอยู่เหมือนเดิม แต่อีกแบบหนึ่งคือการยกเลิก โอ้โห อันนี้คือเรื่องใหญ่เลยครับ มันคือการบอกว่าหนังสือเล่มนี้ใช้ไม่ได้แล้ว แล้วก็ฉีกทิ้งทั้งเล่ม เพื่อไปเริ่มเขียนเล่มใหม่ทั้งหมดจากหน้ากระดาษเปล่าเลย แล้วการจะยกเลิกของเก่าเพื่อสร้างของใหม่เนี่ย มันก็มีอยู่ สอง ทางหลักๆ ที่ต่างกันสุดขั้วเลยนะครับ ทางแรกคือทำตามกระบวนการที่เขียนไว้ในกฎหมายเลย อาจจะคล้ายๆ กับการแก้ไขนั่นแหละ แต่เป็นการร่างใหม่ทั้งฉบับ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงในระบบ ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือการฉีกกติกาเดิมทิ้ง โดยใช้กำลัง อย่างการปฏิวัติหรือรัฐประหาร ซึ่งอันเนี้ยเป็นการเปลี่ยนแปลงนอกระบบที่เรียกได้ว่าพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินกันเลยทีเดียว ทั้งหมดนี้มันนำมาสู่ข้อคิดที่สำคัญมากเลยครับว่า สุดท้ายแล้วคุณค่าของรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในตัวอักษรที่สวยหรูเท่านั้น แต่มันขึ้นอยู่กับคนที่ทำหน้าที่ดูแลรักษากติกาต่างหาก ว่าจะยึดมั่นและปฏิบัติตามมันอย่างจริงจังแค่ไหน เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เลยทิ้งคำถามสำคัญสุดท้ายไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ตกลงแล้วรัฐธรรมนูญที่ดีที่จะทำให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้เนี่ย มันควรจะมีลักษณะเหมือนหินผาที่แข็งแกร่ง มั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลงง่าย ๆ หรือว่ามันควรจะยืดหยุ่นเหมือนต้นไผ่ที่ลู่ไปตามลม พร้อมปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา อันนี้เป็นเรื่องที่น่าขบคิดจริง ๆ ครับ